สวัสดีค่ะ ฟ้าใสณภัทชาค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทราบดวงรายสัปดาห์ทั้ง 12 ราศีประจำวันที่ 16 ตุลาคม ไปจนถึง 22 ตุลาคม 2559 ว่าในช่วงสัปดาห์นี้ ดวงของคุณเป็นอย่างไรกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงาน การเงิน และก็ความรักค่ะ ราศีเมษผู้ที่เกิดตั้งแต่ 13 เมษายน ไปจนถึง 13 พฤษภาคมค่ะ ความรักสำหรับคนโสด ช่วงนี้ยังไม่ใช่จังหวะดีนัก ในการที่จะเริ่มคบหาใครแบบจริงจังค่ะ อาจจะมีผ่านเข้ามาบ้าง แต่ดูแล้วก็ยังไม่ค่อยเหมาะกันสักเท่าไหร่ หรือมักจะมีปัญหาเข้ามาให้คุณมากกว่าที่จะมีความสุขนั่นเองค่ะ ความรักของคนที่มีคู่แล้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ ดูจะอารมณ์ร้อนๆด้วยกันทั้งคู่ หงุดหงิดง่ายนะคะ และก็ยังมีเรื่องเล็กน้อย ที่มีความคิดที่แตกต่างกันทำให้ต้องมีอารมณ์เสียต่อกันอยู่เรื่อยค่ะ เพราะฉะนั้นคุณทั้งคู่ควรตั้งสติให้ดี ไม่ควรใช้อารมณ์ถกเถียงกัน เลี่ยงการทะเลาะกันเป็นดีที่สุดค่ะ ในด้านของหน้าที่การงานค่ะ การงานก็ดูเริ่มจะหนักขึ้น มีปัญหาใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ความรับผิดชอบงานของคุณก็มากขึ้นด้วย ดูๆไปแล้ว อนาคตของความก้าวหน้าในเรื่องงานก็ยังไม่มีสักเท่าไหร่ค่ะ งานสำคัญก็ดูทีท่าว่าจะยังไม่เรียบร้อยไปด้วยดี ฉะนั้นแล้วคุณควรจะมีสตินะคะ และก็อดทนไปก่อนค่ะ ในด้านของการเงินค่ะ รายรับก็ยังไม่ค่อยเป็นไปตามที่หวังไว้สักเท่าไหร่ค่ะ รายจ่ายก็ยังมีเพิ่มขึ้นอีกด้วย เพราะฉะนั้นช่วงนี้การเงินของคุณเริ่มติดขัด ช่วงนี้จะใช้จ่ายอะไร ก็ต้องระมัดระวังด้วยค่ะ ราศีพฤษภผู้ที่เกิดตั้งแต่ 14 พฤษภาคม ไปจนถึง 13 มิถุนายนค่ะ ความรักสำหรับคนโสด คนที่เข้ามาหาในช่วงนี้ จะไม่ค่อยเป็นดั่งใจคิดสักเท่าไหร่ค่ะ คนที่เราชอบ อาจจะดีแทบทุกอย่าง แต่เมื่อไม่ชอบก็ทำใจจะคบยากเหมือนกันค่ะ แต่คนที่เราอยากคบ คนที่เราชอบ กลับเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว คบกันไป ถึงแม้ว่าจะชอบแค่ไหน ดูๆไปแล้ว ก็ไม่น่าจะไปกันได้รอดค่ะ ความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วค่ะ จะมีเรื่องให้คุณต้องคอยงอนง้อกันอยู่บ่อยๆ จนบางครั้งคุณอาจจะรู้สึก เบื่อหน่าย อาจจะอยากอยู่ห่างๆกันบ้าง แต่คุณควรจะใจเย็นๆ ค่อยๆพูด ค่อยๆคุยกันดีๆดีกว่าค่ะ ปล่อยไว้นาน อาจจะมีมือที่สามเข้ามาแทรกได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ปัญหาในครอบครัว ควรจะเข้าใจกัน และก็หันหน้าเข้าหากัน ปรึกษากันค่ะ จะได้ไม่เป็นปัญหาใหญ่ ในด้านของการงาน การงานคุณต้องใช้สมาธิให้มากขึ้นหน่อยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำ รวมไปถึงงานส่วนตัว ดูไปแล้ว ทิศทางความก้าวหน้าก็ยังไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ ทำอะไรไปก็เหมือนคลื่นกระทบฝั่ง ผลงานความดีก็ยังไม่ค่อยปรากฏนะคะ ช่วงนี้คุณต้องก้มหน้าก้มตายอมรับสภาพไปก่อนค่ะ อดทนและขยันเข้าไว้ แล้วก็จะดีเองค่ะ ในด้านของการเงินนะคะ การเงินก็ช่วงนี้ขึ้นขึ้นลงลง รายจ่ายก็ค่อนข้างเยอะ ที่คุณคิดไว้ก็มีมากกว่าที่คุณคิดไว้ซะอีกนะคะ ในส่วนของรายจ่าย เงินสดที่อยู่ในมือของคุณ คุณต้องใช้จ่ายอย่างมีสติด้วยค่ะ เวลามีรายจ่ายฉุกเฉินเข้ามา ก็จะได้มีเงินสำรองจ่ายค่ะ ราศีเมถุน ผู้ที่เกิดตั้งแต่ 14 มิถุนายน ไปจนถึง 14 กรกฎาคมค่ะ ความรักสำหรับคนโสด ความรักมีแนวโน้มว่าจะดีขึ้น จะได้มีโอกาสคบหากับคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน อาจจะเข้ามาทางญาติพี่น้อง หรือคนรู้จักที่มักจะไปมาหาสู่กัน ความสัมพันธ์เป็นไปอย่างช้าๆ แต่ดูไปแล้วก็มั่นคงดีค่ะ ความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้ว ความรักยังคงไปกันได้เรื่อยๆ อาจจะไม่มีอะไรหวานมากนัก แต่พอห่างกันก็เริ่มคิดถึงกันค่ะ ในด้านของหน้าที่การงาน การงานเริ่มคล่องตัวขึ้นตามลำดับ ผู้ใหญ่ให้ความไว้วางใจ ให้บริหารหรือให้ดูแลงานสำคัญสำคัญค่ะ คุณควรขยันขันแข็งเข้าไว้ ผลงานดี ก็จะเป็นผลพลอยได้กับตัวคุณเองค่ะ แต่เรื่องที่คุณจะต้องระมัดระวังก็คือการขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน ไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือไม่ก็ตาม คุณควรค่อยๆพูด ค่อยๆคุยกันด้วยเหตุผลค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ งานที่คุณกำลังไปได้ดี ก็อาจจะสะดุดได้ค่ะ ในด้านของการเงินค่ะ การเงินก็ยังเอาได้อยู่แบบสบายๆค่ะ รายจ่ายที่สำคัญก็ค่อยๆหมดไป ลดลงไป เหลือเงินให้คุณพอใช้จ่ายหาซื้อความสุขให้ตัวเองได้บ้าง แต่ก็ไม่ควรที่จะใช้เกินตัวนะคะ เอาแต่พอดีก็พอค่ะ ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดตั้งแต่ 15 กรกฎาคม ไปจนถึง 16 สิงหาคมค่ะ ความรักสำหรับคนโสด ช่วงนี้ยังคงเงียบเหงา ยิ่งอยากหาคนรัก ก็ดูแล้วยิ่งห่างไกลค่ะ แต่ก็ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมด้วย ถ้าคบใครในช่วงนี้ ก็ไปกันได้ไม่นานค่ะ มุ่งเรื่องงานก่อนจะดีกว่า ความรักเอาไว้รอจังหวะดีๆ ค่อยว่ากันค่ะ ความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้ว เป็นช่วงเวลาสั้นๆ ที่มีโอกาสจะต้องทะเลาะกัน อย่าไปต่อความยาวสาวความยืด ใช้อารมณ์เข้าว่าเพื่อเอาชนะกัน จะทำให้เรื่องยิ่งบานปลายไปกันใหญ่ค่ะ เอาใจเขามาใส่ใจเราดีกว่า คุยกันด้วยเหตุด้วยผลดีกว่าค่ะ ในด้านของหน้าที่การงานค่ะ ปัญหางานที่เคยหนักเริ่มผ่อนคลายลง ผู้ใหญ่บางคนที่ดูจะไม่ค่อยชอบเราสักเท่าไหร่ ก็ดูจะเป็นมิตรกับเรามากขึ้น มีทัศนคติที่ดีกับเรามากขึ้น ในเมื่อผู้ใหญ่มีไมตรีกับเราแล้ว เรื่องบางเรื่อง เรื่องเก่าๆ ก็ควรจะลืมไปบ้างค่ะ อภัยได้ก็ควรจะอภัย ถ้าเกิดเรายังติดใจบาดหมางต่อผู้ใหญ่ ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหากระทบกับเรื่องงานของเราได้ค่ะ ในด้านของการเงินค่ะ รายรับลดลงไปบ้าง แต่รายจ่ายก็ยังคงไม่ลดตามค่ะ การเงินยังต้องใช้จ่ายอย่างประหยัด อาจจะต้องเหนื่อยสักหน่อย แต่เราก็ต้องสู้เพื่อที่จะผ่านไปให้ได้ค่ะ ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดตั้งแต่ 17 สิงหาคม ไปจนถึง 16 กันยายนค่ะ ความรักสำหรับคนโสด อาจจะได้เจอเพื่อนเก่า หรือคนรักเก่าจากการเดินทาง มีโอกาสได้สังสรรค์ จะเริ่มมีความสัมพันธ์ที่ดี เพิ่มมากขึ้นตามลำดับค่ะ ถึงแม้อาจจะไม่เป็นไปแบบรวดเร็ว แต่ถ้าเกิดได้ติดต่อกันอยู่บ่อยๆ ก็อาจจะเป็นคู่แท้ของเราก็ได้ค่ะ ความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้ว จะต้องมีเหตุให้เดินทาง ทำให้ต้องห่างไกลกับคนรักและครอบครัว ถึงแม้ว่าเวลาจะไม่ค่อยมีให้กันสักเท่าไหร่ แต่ความรัก ก็ยังคงมีไม่ลดน้อยลงค่ะ ในด้านของการงานค่ะ ช่วงนี้การงานค่อนข้างอยู่ตัว จะก้าวหน้าก็ไม่ใช่ จะถอยหลังก็ไม่เชิง ดูตัวเองไม่ค่อยจะมีบทบาท หรือมีผลต่องานที่สำเร็จมากนักค่ะ ติดขัดปัญหาอะไร ช่วงนี้เพื่อนร่วมงานก็ดูห่างๆ ไม่ค่อยจะให้ความร่วมมือกันสักเท่าไหร่ค่ะ ในด้านของการเงินค่ะ รายรับ อาจจะไม่เข้าตามเป้าหมายที่คาดหวังไว้ แต่ก็ยังดีที่ยังมีเพียงพอกับรายจ่ายค่ะ สภาพคล่องของคุณจะค่อยดีขึ้นเรื่อยๆ แต่คุณเองก็ควรจะจัดสรรรายรับรายจ่ายให้ดีด้วยค่ะ ราศีกัน ผู้ที่เกิดตั้งแต่ 17 กันยายน ไปจนถึง 16 ตุลาคมค่ะ ความรักสำหรับคนโสด ช่วงนี้ ยังไม่เจอคนที่พอจะคบหาดูใจได้ คงต้องรอสักระยะค่ะ ไม่ต้องไขว่คว้า ไม่ต้องตามหา หาอะไรทำแก้เหงาไปก่อนดีกว่าค่ะ ความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้ว ความรักมีความสุข แล้วก็ราบรื่นดีค่ะ อาจจะมีงอนง้อกันบ้างนิดๆหน่อยๆ ก็ตามประสาคนรักกัน แต่ก็ไม่มีอะไร ที่ทำให้หนักอกหนักใจมากนักค่ะ ในด้านของหน้าที่การงานค่ะ งานหนักก็ยังคงเข้ามาอยู่เรื่อย ถึงแม้จะต้องอึดอัดในที่ทำงานบ้างนะคะ เพราะงานไม่ได้ดั่งใจนั่นเอง แต่ยังไงคุณก็ต้องรอบคอบไว้ก่อนด้วย ลูกน้องบริวาร เพื่อนร่วมงาน คุณต้องพยายามดูแลเขาให้ดี เพราะเขาจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือคุณอย่างเต็มใจ และจะทำให้งานที่ลำบากผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ ในด้านของการเงินค่ะ รายรับ ก็ยังพอสมดุลกับรายจ่าย ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ดีมากนัก แต่ก็ไม่ถึงกับติดขัดค่ะ จะมีรายจ่ายเพิ่มจากการซ่อมแซมต่างๆ หรือจะเป็นค่ารักษาพยาบาลค่ะ ช่วงนี้ถ้าเกิดใครมาหยิบยืมเงิน คุณก็ต้องระวังด้วยค่ะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะไม่ได้คืนค่ะ ราศีตุลผู้ที่เกิดตั้งแต่ 17 ตุลาคม ไปจนถึง 16 พฤศจิกายนค่ะ ความรักสำหรับคนโสด รักใคร ชอบใคร หมายปองใครไว้ ต้องทำใจกล้าสักหน่อยค่ะ เอาแต่เป็นฝ่ายมอง ก็อาจจะหลุดมือไปได้ ถ้ามีโอกาสได้ไปทำงาน หรือไปทำกิจกรรมร่วมกัน ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี ที่จะได้แสดงความรู้สึก ให้เขาคนนั้นได้รับรู้ค่ะ ความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้ว ความรักถึงแม้ว่าจะดูสุขสมหวัง แต่ก็ต้องระวังเรื่องที่จะทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันโดยคนอื่นเป็นต้นเหตุค่ะ อาจจะเป็นญาติหรือเป็นเพื่อนนำเรื่องมาให้ โดยที่เราไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งกันโดยตรง ถ้าเป็นไปได้ เรื่องไหนที่ไม่เกี่ยวกับเราก็ควรจะนิ่งเสีย หรืออย่าออกความคิดเห็นอะไรเลยค่ะ ในด้านของหน้าที่การงานค่ะ งานถ้าคุณคิดจะเปลี่ยนงาน หรือจะโยกย้ายหน้าที่การงาน ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมค่ะ คงจะต้องรอออกไปสักพักหนึ่ง การงานที่ทำอยู่ก็ยังไปได้ดี ผู้ใหญ่นะคะ ก็ยังชื่นชมในผลงานของเราอยู่ ดังนั้นนะคะ งานเดิมก็ทำไปก่อนค่ะ ไม่เสียหาย การเงินค่ะ ในด้านของการเงินนะคะ รายรับก็ยังคงดูดี รายจ่ายเพิ่มอาจจะมีเพิ่มมากขึ้น อาจจะเกี่ยวกับการเดินทาง หรือว่ายวดยานพาหนะนะคะ ที่ต้องจ่ายต้องใช้ไป ฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดคุณจัดการกับรายจ่ายให้ดี คุณก็ยังพอจะมีเงินเหลือเก็บอยู่บ้างค่ะ ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดตั้งแต่ 15 พฤศจิกายน ไปจนถึง 14 ธันวาคมค่ะ ความรักสำหรับคนโสด มีโอกาสที่จะพบคนที่ถูกใจ ถ้าคบกันดูแล้วคิดว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่ ก็มีแนวโน้มว่าจะคบกันได้ยาวๆค่ะ บางครั้งคนเราก็อย่าตัดสินใจกันแค่เปลือกนอก ต้องเปิดใจ เปิดโอกาสลองคบกันดูค่ะ ความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้ว ความรักยังคงไปกันได้ดีค่ะ อาจจะมีเรื่องของการหึงหวงกันบ้าง ถ้าไม่มีอะไรจริงๆ ก็แล้วไป แต่ถ้าใครทำตัวแอบมีนอกมีในอยู่ ก็ควรเลิกซะดีกว่าค่ะ ไม่งั้นอาจจะนำปัญหาใหญ่มาสู่ครอบครัวของคุณได้ค่ะ ในด้านของการงานค่ะ งานก็ยังคงไปได้แบบเรื่อยๆ ยังไม่มีอะไรที่โดดเด่น ความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ก็ยังคาดหวังอะไรไม่ได้สักเท่าไหร่ค่ะ การทำงานดูๆไปแล้ว ก็อาจจะคุณงานของคุณ ก็อาจจะไม่อยู่ในสายตาผู้ใหญ่นัก คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดอยู่บ้างนะคะ แต่ก็ไม่ควรไปเครียดหรือวิตกกังวลมากไปค่ะ ควรตั้งใจทำหน้าที่ของเราให้เต็มความสามารถจะดีกว่าค่ะ ในด้านของการเงินค่ะ ก็ยังต้องใช้จ่ายด้วยความรอบคอบ ค่าใช้จ่ายยังเยอะกว่ารายรับอยู่ค่ะ ถึงแม้พอจะมีคนช่วยเหลือคุณอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ควรนิ่งนอนใจ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนดีที่สุดค่ะ ราศีธนู ผู้ที่เกิดตั้งแต่ 16 ธันวาคม ไปจนถึง 15 มกราคมค่ะ ความรักสำหรับคนโสด มีโอกาส พบเพื่อนต่างเพศ จากการทำงานหรือการประสานงาน ความรักเข้ามาแบบไม่ตั้งตัว มีเหตุให้ประทับใจ ก็ต้องศึกษาดูใจกันให้ดีๆซะก่อนค่ะ ไม่ต้องรีบร้อน ถ้าเนื้อคู่ของเราจริง เขาก็คงไม่หนีไปไหนค่ะ ความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้ว ก็ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับมือที่สามอาจจะมาทำให้ครอบครัวของคุณร้าวฉานได้ค่ะ ความรักกว่าจะสร้างครอบครัวกันมาได้ คุณก็ต้องเข้าใจกันและหนักแน่นเข้าไว้ค่ะ ในด้านของหน้าที่การงานค่ะ งานมีโอกาสได้เรียนรู้ หรือได้หาประสบการณ์ใหม่ เพื่อมาใช้เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของคุณ คุณจะได้รับมอบหมายงาน หน้าที่ใหม่ๆที่คุณยังไม่เคยทำมาก่อน มีโอกาสในหน้าที่การงานด้านนี้สูงเลยค่ะ ใครที่มีกิจการส่วนตัว หรือใครที่ทำงานเสริม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการขยับขยายกิจการ หรือการเริ่มงานใหม่ค่ะ ในด้านของการเงินค่ะ รายรับก็ยังมีมากกว่ารายจ่าย แต่ก็ต้องระวังนะคะ ในเรื่องการใช้จ่ายกับของฟุ่มเฟือย ถ้าเกิดคุณใช้เงินเกินตัว ก็อาจจะทำให้การเงินของคุณมีปัญหา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเงินคุณเหลือ ก็ควรเก็บไว้บ้างค่ะ เอาไว้ใช้จ่ายยามฉุกเฉินบ้างก็ดีค่ะ ราศีมังกร ผู้ที่เกิดตั้งแต่ 12 มกราคม ไปจนถึง 12 กุมภาพันธ์ค่ะ ความรักสำหรับคนโสด ก็ยังคงต้องรอความรักครั้งใหม่อีกต่อไปค่ะ อย่าไปคิดอะไรมาก ปล่อยวางเรื่องของความรักลงบ้างค่ะ หาอะไรทำให้ตัวเองมีความสุขจะดีกว่าค่ะ ความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้ว เวลาว่างไม่ค่อยตรงกัน เวลาที่จะให้กันก็ดูจะน้อยลงไปด้วยค่ะ ทั้งเรื่องงานและก็สุขภาพ คุณก็ควรจะต้องแบ่งเวลาให้ดีๆด้วยค่ะ ความสุขของครอบครัวก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นกันค่ะ ในด้านหน้าที่ของการงานนะคะ เรื่องของหน้าที่การงานคุณอาจจะต้องเครียดกับงานบ้างค่ะ งานหนักก็ยังคงเข้ามาอยู่เป็นระยะระยะค่ะ ก็ต้องรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นด้วย คนที่คอยช่วยเหลือก็หายากเต็มที ยังไงคุณก็ต้องอดทน และก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดค่ะ โอกาสและความก้าวหน้า ก็จะรอคุณอยู่ไม่ไกลนั่นเองค่ะ ในด้านของการเงินค่ะ รายรับก็ยังคงไม่ใช่ปัญหาที่น่ากังวล แต่รายจ่ายจุกจิกก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆ การสังสรรค์ การเข้าสังคม ถ้าเกิดงดได้นะคะ ก็ควรจะงดบ้าง เพื่อสุขภาพและก็การเงินในกระเป๋าของคุณเองค่ะ ราศีกุม ผู้ที่เกิดตั้งแต่ 13 กุมภาพันธ์ ไปจนถึง 13 มีนาคมค่ะ ความรักสำหรับคนโสด มีโอกาสที่จะได้พบคนที่ถูกใจ จะมีอายุมากกว่า แต่จะหาตัวช่วยยาก ถ้าเกิดอยากคบกันแบบจริงจังค่ะ บางครั้ง เราก็ต้องเป็นฝ่ายเดินหน้าบ้าง รักใคร ชอบใคร ถ้ามัวแต่เป็นฝ่ายรอ คนอื่นอาจจะคว้าไปซะก่อนได้ค่ะ ความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วค่ะ จะมีการเดินทาง ที่ต้องทำให้ห่างไกลกันบ้าง และก็ต้องระวังเรื่องของสุขภาพด้วยค่ะ ส่วนเรื่องของความรักในครอบครัว ก็ไม่มีปัญหาอะไร หนักอกหนักใจมาก ก็ยังคงรักใคร่กันดีค่ะ ในด้านของหน้าที่การงานค่ะ ถึงแม้ว่าจะดูไม่หนักมาก แต่ก็ต้องมีการแข่งขันเพื่อสร้างผลงาน ก็เป็นเรื่องธรรมดาในการทำงาน อย่าเอามาเป็นปัญหาหนักอกหนักใจมากค่ะ คุณควรมีสมาธิ มุ่งมั่นกับงานที่ทำด้วยความรอบคอบ เดี๋ยวผู้ใหญ่ ก็จะเห็นถึงผลงานและความสามารถของคุณเองค่ะ ในด้านของการเงินค่ะ รายรับ ยังพอมีนะคะ และก็ยังมีเข้ามาหลายทางด้วย แต่รายจ่ายก็มีหลายทางเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของค่าใช้จ่าย คุณเองก็ต้องวางแผนให้ดีด้วยค่ะ ไม่งั้นอาจจะติดขัดเรื่องการเงินได้ค่ะ ราศีมีน ผู้ที่เกิดตั้งแต่ 15 มีนาคม ไปจนถึง 14 เมษายนค่ะ ความรักสำหรับคนโสด มีคนเข้ามาให้คบหากันในช่วงนี้ แต่ก็อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจอะไรค่ะ ดูใจกันให้ดีสักหน่อย เพราะเขาอาจจะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์มากกว่าความรักก็ได้ค่ะ ความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้ว คนรักอาจจะมีของขวัญ หรืออาจจะมีอะไรพิเศษมาให้ ความรัก ไปด้วยกันได้ดี ความคิดเห็นก็มักจะไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรขัดแย้งกันค่ะ คู่ครองมีส่วนช่วยเหลือในหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ในด้านของหน้าที่การงาน ต้องมีภาระที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ต้องเดินทางเพื่อติดต่อประสานงาน อุปสรรคของงาน ก็ยังคงมีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ต้องทำงานด้วยความรอบคอบ งานออกมาดี ความดีความชอบ ก็จะอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ค่ะ ในด้านของการเงินค่ะ สภาพการเงินก็ยังคล่องตัวดีค่ะ รายจ่ายย่อยๆ ก็พอมีบ้าง แต่ก็ไม่หนักหนาอะไรค่ะ รายจ่ายไหนที่ยังไม่จำเป็น ตัดได้ก็ควรตัดออกไปก่อนดีกว่าค่ะ ค่ะ ก็ได้ทราบกันแล้วนะคะ ว่าทั้ง 12 ราศีในช่วงสัปดาห์นี้ หน้าที่การงาน การเงิน ความรักของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตาม พบกับคลิปใหม่ๆจากเราได้ ฟ้าใสณภัชชา ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ